สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัชราภาชื่นชม อยู่ชั้น ปวชสองทับแปด เลขที่ สิบสอง วันนี้จะมานำเสนองานเกี่ยวกับจังหวัดนครราชสีมาค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่งเลยค่ะ เช่น อุทยานประวัติศาสตร์หินพิมาย ปราสาทหินพนมวัน หรือวัดพายัพเป็นต้นนะคะ แต่วันนี้ที่เราจะพาไปชมกันก็คือ อุทยานประวัติศาสตร์หินพิมายค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
อุทยานประวัติศาสตร์หินพิมาย เป็นปราสาทหินทรงขอมโบราณแบบปาปวน ตั้งอยู่ในอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ประกอบด้วยปราสาทหินในสมัยอาณาจักรขแมร์ที่ใหญ่โตและงดงาม สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก เพื่อใช้เป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ และเปลี่ยนเป็นพุทธศาสนานิกายมหายานในเวลาต่อมา ปราสาทหินพิมายสร้างขึ้นตามความเชื่อเกี่ยวกับสวรรค์และโลกมนุษย์ ลักษณะผังของปราสาทหินพิมายนั้นสร้างขึ้นคล้ายเขาพระสุเมรุ มีองค์ปราสาทประธาน ซึ่งอยู่ใจกลางของเทวสถาน เป็นเสมือนทางเชื่อมระหว่างโลกกับสวรรค์ ปราสาทหินพิมายเป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในอำเภอพิมาย และจังหวัดนครราชสีมา สิ่งก่อสร้างภายในอุทยานประวัติศาสตร์หินพิมาย หนึ่ง พลับพลา สอง สะพานนาคราช สาม ซุ้มประตูและกำแพงแก้ว สี่ ศาลาทางเดิน ห้า ซุ้มประตูและระเบียงคด หก ปราสาทประธาน เจ็ด ปรางค์หินแดง แปด หอพราหมณ์ เก้า ปรางค์พรหมทัต และ สิบ บรรณาลัย
ต่อไปนะคะก็จะเป็นวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอประเพณีแข่งเรือพิมายค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ
ประเพณีแข่งเรือพิมาย เป็นงานประเพณีที่สืบทอดต่อกันมายาวนานมากกว่าร้อยปี เมื่อถึงฤดูกาลทอดกฐิน ชาวบ้านจะเดินทางโดยเรือเพื่อไปทอดกฐินตามวัดต่างๆ ในระหว่างเดินทางกลับ จึงได้พายเรือแข่งกันเพื่อความสนุกเพลิดเพลิน จึงถือเป็นการละเล่นที่สำคัญในฤดูน้ำหลาก สร้างความสนุกสนานให้กับผู้แข่งขันและผู้สืบทอด จนกลายมาเป็นประเพณี ต่อมาปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรมศิลปากร และจังหวัดนครราชสีมา ได้กำหนดให้มีการจัดงานประจำปีภายใต้ชื่อเทศกาลเทพพิมาย โดยมีกิจกรรมแสงสีเสียงในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย และได้กำหนดให้มีการแข่งเรือพิมายบรรจุเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานเทศกาลเทพพิมายด้วย ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีเรือจากต่างประเทศมาร่วมแข่งขันด้วย ได้แก่ ประเทศไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ ลาว อเมริกา ฟิลิปปินส์ แคนาดา เขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และสหพันธรัฐออสเตรเลีย ต่อมาได้มีการปรับเปลี่ยนชื่อเป็นการแข่งขันเรือยาวประเพณีเทศกาลเที่ยวพิมาย จังหวัดนครราชสีมา จนถึงปัจจุบัน พิมาย เป็นชื่อชุมชนโบราณอายุนับพันปี เป็นแหล่งเศรษฐกิจอันมั่งคั่ง และเป็นเส้นทางผ่านของอารยธรรมขอมโบราณ ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์คือ ปราสาทหินพิมาย ที่ใหญ่โตสง่างาม ในปัจจุบันพิมายเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา มีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่าน คือ แม่น้ำมูลหรือลำน้ำจักราช ซึ่งเมื่อถึงเทศกาลออกพรรษา ชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งน้ำจะร่วมทำบุญกฐิน และจัดแข่งเรือเพื่อสร้างความสามัคคี จนกลายเป็นประเพณีสืบมา เนื่องจากจังหวัดนครราชสีมาเป็นเสมือนประตูเปิดสู่ภูมิภาคอีสานและอินโดจีน อีกทั้งเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพทางการท่องเที่ยวสูง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาและกรมศิลปากร จึงกำหนดงานเทศกาลเที่ยวพิมายขึ้น ในสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายน โดยเริ่มจัดครั้งแรกใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และจัดต่อเนื่องมาทุกปี และมีกิจกรรมหลายอย่าง เช่น การแสดงศิลปะพื้นบ้าน เพลงโคราช การประกวดแมวโคราช การแข่งขันตำส้มตำ ผัดหมี่พิมาย การแสดงของกลุ่มนาฏศิลป์และศิลปินเฉียงเหนือ ณ ลำน้ำจักราช ซึ่งไหลผ่านอำเภอพิมาย และกิจกรรมจักรยานท่องเที่ยวเส้นทางแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทพิมาย ส่วนในภาคกลางคือมีการแสดงขบวนแห่พุทธประทีปจากคุ้มวัดและสถานศึกษาต่างๆ ในอำเภอพิมาย และการแสดงแสงสีเสียงประกอบจินตภาพวิมายนาฏการ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ได้แก่ ผัดหมี่โคราช กับขนมจีนบ้านประโดกค่ะ
ผัดหมี่โคราช นั้นเป็นอาหารท้องถิ่น หน้าตาคล้ายกับผัดไทย แต่มีความแตกต่างไปจากผัดไทย ในขณะที่ผัดไทยใช้ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กในการผัด ส่วนผัดหมี่โคราชจะใช้เส้นเฉพาะในทางของตัวเองก็คือเส้นหมี่โคราช ความแตกต่างถัดมาคือผัดหมี่จะไม่ใส่ไข่และใส่เครื่องน้อยกว่าผัดไทยอยู่พอสมควร เช่น ผัดหมี่จะไม่ใส่กุ้งแห้ง ถั่วและเต้าหู้ ผัดหมี่โคราชเป็นหนึ่งในอาหารพื้นบ้านของเมืองย่าโมที่หาทานได้ง่ายทั่วไป เพราะในสมัยก่อนเมืองโคราชมีการปลูกข้าวเจ้ามาก จึงมีการดัดแปลงข้าวมาทำเป็นเส้นหมี่ และเพื่อเป็นการถนอมอาหารอีกรูปแบบหนึ่งด้วย จากการนำเส้นหมี่ไปตากแห้ง แล้วเก็บไว้ทานในมื้อต่อ ๆ ไป ขนมจีนบ้านประโดก ซึ่งอยู่ในตัวเมืองโคราช คนในหมู่บ้านนี้มีอาชีพทำขนมจีนมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ ขนมจีนบ้านประโดกได้ชื่อว่าเส้นเหนียวนุ่ม และสีขาวไม่มีกลิ่น ชาวบ้านประโดกมีเคล็ดลับในการทำขนมจีนมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ถึงการเลือกใช้ข้าวเจ้าในการหมักทำแป้ง รวมถึงวิธีตำแป้งข้าวเจ้าให้เหนียว ก่อนที่จะนำมาโรยเป็นเส้นในน้ำเดือด เมื่อสักสี่ห้าสิบปีก่อน ชาวบ้านประโดกจะหาบขนมจีนมาขายในตลาดเทศบาลโคราชตั้งแต่ตีห้าตีหก บางคนก็ทำแกงไก่ชนิดแกงแดง น้ำยา น้ำพริก มาขายคู่กับขนมจีนด้วย ปัจจุบันในหมู่บ้านประโดกห่างจากจังหวัดไปทางไทรงามพิมายตามถนนสายมิตรภาพประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร มีร้านขายขนมจีนแกงไก่ น้ำพริก น้ำยา อยู่ในหมู่บ้านประโดกเป็นสิบสิบเจ้า ขายตั้งแต่เช้าไปจนถึงเย็น ขนมจีนบ้านประโดกจึงเป็นของกินที่ขึ้นชื่อมากของเมืองโคราช ชาวโคราชแต่งกายแบบไทย นั่นคือ ชายนุ่งผ้าโจงกระเบน เสื้อคอกลมไม่ผ่าอก ส่วนสตรีนุ่งผ้าโจงกระเบนเช่นเดียวกัน ไม่นิยมนุ่งผ้าซิ่นในสมัยอดีต เสื้อแขนกระบอก ห่มสไบทับเสื้อ ถ้าอยู่กับบ้านจะใช้ผ้าผืนเดียวคาดอก
วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ